ผ่านเฉยนะครับ ไปมีคนบอกว่าพี่แตมเสียงเน่อจังคือพี่ไม่ได้เสียง สัตว์คือพี่ไม่ได้เสียงเน่อนะครับเออก็เน่อนั่นแหละแต่มีคนชอบทักมาว่าพี่แตมอยู่จังหวัดสุพรรณหรอ ผมก็งงไกลแล้วก็ไปอีกนิดจิตจิตแล้วก็ไปอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนลำใครเคยฟังบ้างเพลงนี้ เอ้ยเอาละครับก็ขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมแตมเมอร์นะครับอ่า วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Minecraft เจ้าเดิมนะครับ Minecraft เจ้าเดิมนั่นแหละโอเคนะครับก็วันนี้เนี่ยมีคนไทยอีกแล้วนะครับโอ้โห ก็ช่วงนี้มันก็จะมีแต่คนไทยอะครับที่ส่งแมปมาให้ผมเล่นนะครับพอจะให้เป็นคนเวียดนามมาส่งให้ผมเล่นมันก็คงเป็นไปไม่ได้ <laughs> โอเคก็วันนี้มีคนไทยส่งแมป Minecraft มาให้ผมเล่นอีกแล้วนะครับนี่เลยข้อมูลช่องผู้สร้างนะครับนี่คนสร้างชื่อว่า Time Channel หนึ่งสองสาม นะครับอย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ อ่ารู้สึกว่าตอนนี้มันจะมืดนะครับแป๊บเดียว อืมกูถึงว่าทำไมมันมืดผมใส่แว่นดำ <laughs> ผมใส่แว่นดำเล่นนะฮะเออโอเคเราจะตั้ง time set ก่อนครับ time set day จัดไปนะฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนแว่นแล้วเวลาผมอัดคลิปผมจะใส่แว่นเล่นนะครับเพราะว่ามันแสงจากจอคอมมันทำลายประสาทตานะครับอืมกฎของแมปนี้ ห้ามบินห้าม two block ห้ามโกงด่านสามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้ทุกคนเจ็ดเคจัดไปดีครับ โอเคตรงนี้นะครับ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่แมพกระโดดแมปนี้จะมีด่านทั้งหมดสิบด่านกรุณาห้ามใช้โปรแกรมโกงและ game mode หนึ่งนะครับสร้างโดย Time Channel หนึ่งสองสามโอเคครับก่อนอื่นเลยก็กดไลค์คลิปนี้กันคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับนี่ตรงที่พีคกว่านั้นนะครับ แมปนี้เขาบอกว่าอ่าแมปปลากลัวนะครับมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวขอดูให้มันชัดเจน ขอดูให้มันชัดเจนเซ นี่แมปปลากลัวที่อาจจะง่ายนะโอ้โหเขาบอกว่าแมปนี้มันอาจจะง่ายครับเดี๋ยวเรามาดูเรามาโอ้ ชิบหายเออแล้วทำไมเขาไม่ปรับเป็น game mode ให้กูวะเนี่ย โอเคครับปรับเป็นโหมด อ่านี่ก็แล้วกันนะฮะ โอเคครับไปเราไปเล่นพร้อมๆกันเลยดีกว่าถ้ากดไลค์แล้วนะ อ่า ไป โอเคครับคุณได้ทำการ set spawn point ด่านที่หนึ่งครับโอ้โหนี่นะครับยังง่ายอยู่เลย โอ้โหดูครับอืมโอ้โหตรงนี้มันต้องชาร์จกระโดดนะครับเพราะว่าถ้าไม่ชาร์จกระโดดอือหือ ขนาดชาร์จกระโดดแล้วนะครับคือถ้าไม่ชาร์จกระโดดมันจะไม่ถึงนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะผ่านให้ดูนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเอ้ย อะไรอ่ะมันเกือบทุกคลิปเลยนะครับเนี่ยที่ ผมจะโม้แล้ว โม้จะโม้ต้นคลิปแล้วก็ตายนะครับเออนี่มันแค่ด่านหนึ่งเองนะโอเคเอาดีๆแล้วแล้วนี่ไงเป็นไงด่านที่สองนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นบรันไดนะครับอืมมันก็เฉยๆครับ มันยังเฉยๆอยู่ไปเดี๋ยวเราจะรีบเล่นรีบจบเราดูกันสิว่ามันจะยากพี่ มันไกลจังวะโอเคตอนนี้ก็ต้องใจเย็นนะครับส่วนตรงนี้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 เออ โอเคครับมาด่านที่สามนะฮะอยู่แล้วครับซึ่งผมก็โคตรจะโหดเลย ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เราจะลองไป โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห คุณผู้ชมครับเอ๊บ โอ้ย โอ้โห เป็นลูกธนูพิษครับโอ้โอ้ my god โอ้โห เดี๋ยวเราต้องลองกระโดดไปช้าๆโอ้โหเอ้ยเดี๋ยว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  What the fuck ขึ้นมาได้ไงอ๋อขึ้นมาได้ไงขึ้นมาได้ไงปัดเธอเป็นไงนะครับ สวิตช์อยู่ในด่านเมื่อกี้อ้าวชิบหายแล้ว อ่ะโห หรืออย่าบอกนะว่า มันอยู่ในนี้โอ้โหครับคุณผู้ชม อือหืออือหือ เอาแล้วจะชิบหายแล้วเออเดี๋ยวลองเปิดให้หมดก่อนนะฮะ ลองเปิดให้หมดก่อนอันนี้ไม่มีแล้ว อันนั้นก็ไม่มีแล้วครับ เฮ้ยเออเออ โอ้โห คุณผู้ชมครับตายเลยอะ เฮ้ยโอ้ยได้เอ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชม หนึ่งสองสามสี่อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อ เฮ้ยถ้าดวงดีมันจะออกมาเป็นลูกกระสุนเด้งนะฮะทำไมไม่กระโดดเรา เฮ้ยนั่นนั่นนั่น อ๋อบางทีมันจะไม่ออกเป็นลูกธนูพิษนะครับโอ้โห เกือบได้แล้วอะทำไมมันไม่เด้งขึ้นมาได้ตอนนั้นเรา เฮ้ย ทำไมไม่เด้งขึ้นโอ้โห ทำไม โอเคครับได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว โอเคเจอแล้วครับรีเวอร์โอเค เลเวอร์นะฮะโอเคครับ แม่มันแน่อยู่แล้วไปดีครับ โอเค <laughs> ผ่านแล้วทีชิบไก่เอ้ยโคตรยากเลยโอเคครับด่านที่สี่แล้วตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็น ไฟนะครับ มันก็ตาม step เดิมครับเราก็แค่เดินเดี๋ยวผมจะเดินแบบไม่กดย่อให้ดูกันเลยก็แล้วกันนะนี่หลบมันนิดนึง อืม อืมเป็นไงล่ะครับโอ้โห step นี้แตมเมอร์ได้แต่ใดมาครับไม่โดนครับอืม อืมบอกเลยว่าครับว่าโคตรเสียวนะฮะถ้า ขยับพลาด นิดนึงคือโดนไฟนะครับอืม อืม ของมันแน่อยู่แล้วครับ ของอย่างนี้ มันต้องเรียนมาเออโอ้โหนึกว่าจะโดนตรงจุดสุดท้ายโอเค อึ๊บอ่า อ่า อ่าโอ้โห ตรงนี้ด่านนี้ผมโคตรเกลียดเลยครับมันเป็นด่านอันเนี้ยกระจกแต่ว่าครั้งนี้ผมเล่นได้ว่ะถ้าใครสังเกตดูมาหลายๆคลิปเนี่ยผม ถ้าใครสังเกตดูมาหลายๆคลิปเนี่ยผมจะตายบ่อยนะครับไอ้ด่านกระจกแบบเนี้ยเฮ้ยแต่ทำไมอันนี้มันได้วะ เฮ้ยโอ้โห ได้ได้แล้วก็เริ่มตายแล้ว โอเคนั่นไง นั่นไงพอมันได้มันก็เริ่มตายปะวะ มันเป็นสัจธรรมของโลกปันนี้ นั่น ได้ข่าวว่าด่านนี้ มันน่าเกลียด อะไรวะมันน่าเกลียดและยากมากๆโอ้โหเหมือนคนสร้างที่ส่งมาเหมือนมันรู้ครับว่าผมเกลียด ได้ข่าวว่าด่านนี้มันมันน่าเกลียด <laughs> โอเค นะไม่ว่านายจะกลั่นแกล้งอะไรยังไงนะคนสร้างแต่ว่าเราจะผ่านให้นายดูแล้วกันนะครับเอาไว้เป็นอุทะเอ้ยเกือบตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ผ่านเว้ย โอเค ด่านที่หกจะเหมือนกับด่านนี้ฮะ อืมอืมยังพูดไม่จบเลย ยังพูดไม่จบเลย อืม อืม ยังพูดไม่จบเลย โอเคครับเออเออกูยังพูดไม่จบเลยเออโอเคครับค่อยๆใจเย็นๆนะ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น หัวมังกรและมังกรตรงนี้ก็จะเป็นหัวซอมบงและซอมบี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวสตงและสตีฟแล้วก็หัวคีปงและคีเปอร์แล้วก็หัวมังกรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านเฉยเอ็ดเค motherfucker ผ่านเฉยนะครับไปะมีคนบอกว่าพี่แต้มเสียงเนอจังคือพี่ไม่ได้เสียง สัตว์คือพี่ไม่ได้เสียงเนอนะครับเออก็เนอนั่นแหละแต่มีคนชอบทักมาว่าพี่แต้มอยู่จังหวัดสุพรรณหรอ ผมก็งงสุพรรณสุพรรณแล้วคืออะไรวะคนสุพรรณเขาจะเสียงเนอเอ้ยเขาจะเสียงเนอเหรอครับอันนี้พี่ไม่รู้นะแต่ว่าพี่เป็นคนชัยนาทครับมันติดกับจังหวัดสุพรรณนะครับอืมทำไมคนชอบทักกันมาจังว่าพี่เป็นคนสุพรรณสุพรรณเหรอพี่ไม่ใช่คนสุพรรณนะครับพี่เป็นคนชัยนาทนะครับ คนชัยนาทมันใกล้กับสุพรรณนะครับอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆนะว่าทำไมเขาต้องทักว่า เหมือนคนสุพรรณด้วยใครรู้ก็บอกหน่อยนะครับเอ้ยผ่านเฉยเอ้า อะไรวะ ผ่านเฉยเมื่อกี้ก็เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าผ่านเฉยเลยนะครับ ตายบ่อยตายบ่อย จริงๆพี่จะเล่นเอาจริงๆก็ได้เนี่ยแบบเอาจริงนะครับแต่ว่า อืมนั่นแหละ อืมผ่านเฉยโอเค ด่านนี้ อ้าวมีบล็อกล่องหนด้วย จะไปทางไหนดีล่ะ โอเค อ้าวเฮ้ยมีบล็อกล่องหนฮึบ อ้าวโหทางตัน ฮึบ ฮึบ อึบโอ้ my god ด่านแปดเอ้ยนี่ด่านแปดแล้วลองไปทางนี้ไหม ฮึบอ่าฮึบอ่าฮึบฮึบแล้วก็โอ้โหทางตันปะวะฮึบโอ้โหทางนี้ไปไม่ได้แน่นอน ไม่ได้แน่นอนมันก็ต้องทางนี้เลยวะฮึบ พี่พี่กะจะกระโดดผมกะจะกระโดดแบบทีเดียวนะครับ เฮ้ยไม่ได้เว้ยงั้นต้องไปทีละครั้งนะฮะ ไปครับ โอเค โอเค โอ้ยโคตรเสียวโอเค โอเค โอเค นิดเดียวแท้ๆเลยนิดเดียวแท้ๆเลย เข้ามาอีกนิด ชิดๆก็เข้ามาอีกหน่อย <laughs> ใกล้แล้วก็ไปอีกนิดชิดๆแล้วก็ไปอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนลำใครเคยฟังบ้างเพลงนี้ เอ้ย ลืมผมลืมว่าข้างบนมีบล็อกล่องหนโอ้โห อะไรวะผ่านมาขนาดนั้นแล้วครับแต่ว่าลืมเฉย ลืมเฉย ลืมเฉย ลืมเฉยโอเค โอเค ครั้งนี้ก็จะไม่ลืมครั้งนี้ก็จะไม่ลืมนะ เอ้ย เอ้ยลืมกระโดด What the fuck What the fuck ลืมกระโดดเฉย สเต็ปที่เคยมีดูเหมือนตอนนี้มันกำลังจะหายไป โอ้ย โอ้ยโอ้ย เออสเต็ปที่เคยมีดูเหมือนว่าตอนนี้มันกำลังค่อยๆจะหายไป โอเค โอเคเฮ้ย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  เฮ้ยได้เฉย โอ้เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไม่มีบล็อกโอ้ยผ่านเฉยเฮ้ย ทำไมนะทำไมนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเคครับ กลับมา ตรงจุดที่อูคิดว่าหวาดเสียวอีกแล้วอ่าโอเค เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ก็มันก็ไม่มีอะไรอ๋อเฮ้ยมันเป็นบล็อกล่องหน นี่ว่าโอ้โห ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่บล็อกล่องหนนะครับเพราะยืนข้างล่างมันเหมือนมองไม่เห็นนะครับเออโอเคมาด่านที่เก้าแล้ววิ่งแบบพี่ตูนจัดไปดีครับมานี่ด่านนี้แมปนี้ผมไม่ได้โกงเลยนะครับเนี่ย วิ่งแบบพี่ตูนจัดไปดีครับปะโท แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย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 เดี๋ยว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  what อันนี้ด่านที่อะไรอ่ะ อันนี้ด่านสิบด่านสุดท้ายแล้วนะ สู้ๆคุณแตมเมอร์สุสุคุณแตมเมอร์ศูนย์เก้าหก เอ เค โอเคครับด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮึบฮึบเอ๊บอ่าโอเคโอเคเพราะว่าถ้าเราหยุดมันจะไหลลงไปอย่างนี้นะครับนี่อันนี้ผมจงใจไหลให้ดูนะอ่าฉะนั้นเราต้องห้ามหยุดเอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมันทำไมมันซูมอย่างนี้ อันนี้ผมตั้งใจเมื่อกี้ผมตั้งใจหยุดให้ดูนะครับเราต้องกระโดดซิกแซกอย่างนี้นะครับแต่ว่าที่ก็ควรเว้นระยะให้มันเหลือด้วยโอ้โห โอ้โห เวรกรรมกูแล้วสิทางลอยหล่อไปซะทุกทีแล้ว โอเค ต้องมันต้องใช้ทางนี้มันต้องไปอย่างนี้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 โอเคครับผ่านจบแล้วนะครับสำหรับปากัวเราสามารถดูคนที่ยังเล่นไม่ได้จบได้เลยอ๋อมันเล่นได้หลายคนเนาะคุณได้ทำการเปลี่ยนเกมโหมดเรียบร้อยโอเค ผ่านแล้วครับผมเมื่อกี้มันจะมีพลุออกมาอย่างนี้นี่เอง โอ้อันนี้ก็แมปคนไทยนะครับก็ถือว่าเจ๋งเลยนะฮะแต่เขา เขาไม่มีเขียนว่าให้กี่คะแนนครับผมให้ ให้เก้าคะแนนเลยครับโคตรสนุกนะครับก็ถ้าใครมีแมปก็ส่งมาให้ผมเล่นนะครับหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับอยากให้เล่นเกมอื่น Free Fire Minecraft อาร์ โอ วี หรือเกมอะไรก็บอกกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มันก็ต้องมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด Subscribe หรือถ้าอยากแบ่งปันให้เพื่อนดูกดแชร์นะครับแล้วมาเจอกับผมใหม่ได้ในคลิปหน้ากดติดตามไว้กดรูปกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบาย